ควันเริ่มติดแล้วครับ ให้น้องวัวกินอิ่ม นอนมีความสุขนะครับ ก็เหมือนกับเรานี่แหละ เห็นเขามีความสุขเขาสบาย เราก็สบายใจครับผม
ไอ้แรกหรือเขามันจะเริ่มไม่เจียบเทียบตูดท้ายเทียบตูดท้าย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ล้างไม่ตับตับก็ได้ แล้วตะมักทา
อ้าวมะละกอ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลตะมักต่อด้วยด้วยด้วยทมทมดมแอปเปิ้ลตะมักต่อด้วยดมแอปเปิ้ลตะมักต่อด้วยดม เห็นไหมมันเปื้อนที่วัว
ใช
วัว่กินแล้วมันต้อง
วัวมันเปื้อน
ปวดท้อง
ถ้าวัวกินน้ำไม่สะอาดวัวจะปวดท้อง สวัสดีครับ มาให้อาหารไก่กัน วันนี้ก็เย็นแล้ว ไก่ที่ย่าเลี้ยงไว้นะครับนี่ ออกลูกออกหลานเยอะเลย ยังมาไม่หมดบางตัวก็ยังกินในป่าอยู่นะครับ เอาเก็บ โอ้ยให้เร็วๆ นี่ครับ วิธีเรียกไก่ก็
เสื้อผ้าใส่ตรงนู้น
อู้ตัวนู้นเห็นไหม
ไหน
ลูกไก่ เนี่ยเห็นอ้วนเลยไก่ให้อ้วนเลยเห็นไหม
ใส่ดินนะ
หน้าหนาวไก่เริ่มอ้วนแล้ว ไก่อ้วนหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวจะสร้างไขมันให้อบอุ่น เรียกดังๆ ดังๆ เสียงดังอีก ทำเสียงแหลมๆหน่อย เห็นไหมมาแล้วนะเห็นไหมเก็บเรียกกันมาแล้ว มากินข้าวแล้ว ข้าวไก่เสร็จแล้วก็ ไปเปิดน้ำให้วัวกันครับ ไปเรา ไป เปิดน้ำให้วัวกัน
แล้วหรือเขามันจะเริ่มไม่เจียบเทียบตูดท้ายเทียบตูดท้าย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆ ล้างไม่ตับตับก็ได้ อาบน้ำในทาง น้ำดอกในท้อง ในท้องให้บาปู แล้วตะมักทา
เอามะละกอ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลตะมักต่อด้วยด้วยด้วยทมทมดมแอปเปิ้ลตะมักต่อด้วยดมแอปเปิ้ลตะมักต่อด้วยดม
ตอนนี้เพลงแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเหรอ
ไปน้ำรัวแต่ตะบุกดิ
น้ำวัวสกปรกมากเลยเดี๋ยวพ่อจะล้างอ่างให้วัวก่อนเนาะล้างอ่างน้ำให้วัว
ทำไม ล้างอ่านน้ำไอเรือเนี่ยเหมือนคน เนี่ยเหมือนมันเปื้อนที่วัว
ใช
วัว่กินแล้วมันจะ
วัวมันเปื้อน
ปวดท้องวัวจะปวดท้อง
วัวจะปวดท้อง
วัวกินที่วัวได้ไป
ถ้าวัวกินน้ำไม่สะอาดวัวจะปวดท้อง
วัวตัวนี้
เพราะจะมาล้างอ่างน้ำให้วัวเนาะใส่น้ำใหม่ให้
วัวตัวนี้จะปวดท้องดอกอันเลย เปิดน้ำไม่หน่อย
พี่โอ๊ตเปิดน้ำให้หน่อยเร็วน้ำไหลแล้ว มาเอาฟางข้าวให้วัวกันครับ วัวกินฟางหน่อย เอา
ตัน เรือมันตันแตน เรือมันตันแตน อย่างนี้หนูไม่เอาได้เรือมันก็ต้องตันแตน
นี่แม่เมฆขาวนะครับผม
ก็ตันแตนหนึ่งไหมมันก็ตันแตน
ไปกินฟางไปก่อน อ้าว โอ้ตัวนี้ ปลา
ตรงนี้มันคือแต่แม่ด้วย
นี่ครับผม
จะอุ้
เอากินเข้าไป
ม จะอุ้ม
เดี๋ยวเปิดน้ำให้เต็มอ่างครับผม ใส่ฟางให้น้องกิน นี่แหละ
น้องดันน้องวันมา
กินอิ่ม
ล่างแล้ว
นี่ครับ เราเลี้ยงเขาก็นี่นะครับ ให้เขากินดีๆหน่อย ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว ก็เอาฟางข้าวที่เพิ่งเกี่ยวเสร็จใหม่ๆนะครับมาให้เขากิน ฟางข้าวที่เกี่ยวเสร็จใหม่เนี่ยจะหอมนะครับ
โอ้ยอยากรู้เต็มเลยนะ
วัวชอบกินนะครับ นี่ก็ เอามาให้แม่สีไข่นะครับ นี่ ที่เรียกว่าแม่สีไข่ก็เพราะว่าสีเขาคล้ายๆเปลือกไข่นะครับก็เลยตั้งชื่อว่าแม่สีไข่ เอา เดี๋ยวก็จะ ก่อไฟ ทำควันไล่ยุงให้เขาเลยนะครับนี่ตอนกลางคืนยุงเยอะ ผมถ้าไม่ก่อไฟให้นอนไม่ได้ครับสงสาร ยุงเยอะมากเลยกลางคืนกัดเขา ไว้เดี๋ยวเหลือฝั่งนู้นอีกเหลือไฟ เดี๋ยวมาให้กองหนึ่งตรงนั้นอีก
อิ่มกินยาอิ่มนอน แล้วต้องอิ่มทุกวันเลย มันไม่อิ่ม แล้ว จะโต
วัวน้องในเกมครับนี่
แล้วแม่โตโต แล้วแม่
เลี้ยงหลายปีแล้ว
แตงแล้วแม่ เห็น
วัวบ้านๆครับผมเลี้ยงแบบธรรมชาติ
มาตัด
เวลาไปทุ่งไปอะไรก็ไปผสมกับวัวตัวอื่นนะครับก็ได้มาเนี่ยลูกเขา
ว่าแต่เนี่ยไหมวันนี้
แต่ยังไม่กล้าขาย น้องในเกม อยากนั่งแม่โกโก้
ตอนนี้หนูนั่งแม่โดโด
นั่งสบายไหมแม่โกโก้เนี่ย
ตั้งแต่บายไหมวันนี้หนูนั่งแม่โดโด
เป็นไงล่ะแม่โกโก้หนักไหม
ไม่หนัก
หนักเลยเอาลองก่อนแม่โกโก้รู้สึกเริ่มหนักแล้วเห็นไหม เห็นไหม ขนแม่โกโก้สวยไหม สวยเนาะ
สวยวันนี้เราเรียน
ขนเงานุ่มมากเลยฮะ
แม่ตัวเล็กตัวไหน
วัวตัวไหน
ตัวเล็กตัวนี้
ตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้ชื่อแม่โดโด
แม่โกโก้ฝั่งนี้ล่ะ
ตัวนี้ชื่อแม่ตาตาแล
ช็อกโกแลต
ใช่
เอาไหนไหนตัวไหนอีกตัวนู้นชื่ออะไรหนุ่มตัวนู้น
ตัวนู้นชื่อแม่ขาว
ฮะ
ตัวนู้นชื่อแม่ขาว
ชื่อแม่ขาว แล้วตัวนู้นนี่นะนูนลูกนูนตัวนู้น
ตัวนู้นแม่แดง
แม่แดง
ใช่
ตัวนี้อะไรนี่ตัวเนี้ย
นี้
เนี่ยตัวเนี้ย
ลูกโดโด
อ๋อลูกแม่โกโก้
ลูกแม่โดโด
น้ำไม่ถึงนะครับก็เลยแยกถังใส่ให้ต่างหากเอาไว้ให้เขากินกลางคืนเขาจะหิว ทำความสะอาดถังก่อน ทำความสะอาดถังก่อน ช่วงคืนเขาหิวก็จะได้กิน นี่ครับในเกฟใส่น้ำรอพ่อเด้อเดี๋ยวพ่อจะโกย ฟาง
ตัวฟังดิ
ต่อไฟให้วัวก่อน ครับผม นี่ก็เศษฟางนะครับ โกยกองไว้แล้วก็จะจุดไฟให้เขาไล่ยุงตอนคืน กลางคืนน่ะยุงเยอะ ต้องก่อควันให้ไม่งั้นล่ะสงสารเขา
วันนี้เรา จะมีพังวันนา
เลี้ยงเขาก็เหมือนครอบครัวเดียวกับเรานี่แหละครับ เราสบายเขาก็สบาย ให้อยู่เหมือนกันนะครับ สอนให้น้องๆรักสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้เขามีความผูกพัน โตขึ้นเขาจะได้เก่ง ให้เขาทำงานเป็นฝึกเขาแต่เด็กๆเชือกวัว
ตาบตาบเบิดอาบน้ำในทอง ดุกไม่ดังนุ่ยดังngười ba bô lê được lắng mình.
ตัวนี้กินน้ำไม่ถึงก็เลยแยกไว้ฝั่งนี้นะครับเปิดใส่ไว้เวลาเขาหิวเขาจะได้กิน แล้วก็คอยมาเติมน้ำให้เขาเรื่อยๆนะครับ จบหมดละ กินเหมือนอร่อยเลย เสียงเคี้ยวฟางดังกรึบๆเลย เหมือนกรอบดีนะ เขากินฟางแห้งแล้ว เขาจะหิวน้ำนะครับก็เลยต้องเติมน้ำให้เขาตลอด ช่วงเช้าก็จะให้กินหญ้าพอตกเย็นมาก็จะให้กินฟางสลับกันครับ ให้กินหญ้าอ่อนบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับเขาจะ ท้องผูกท้องเสียนะครับ ก็ให้กินผสมกันไปฟางด้วย หญ้าด้วย ต่อไป เราก็จุดไฟข้างล่างนี่นะครับเขาก็ติดควัน ใช้ฟางที่เปียกหน่อย ใส่เข้าไป เขาจะได้ติดนานติดเป็นควันดี เวลาเราจุดไฟให้วัวเนี่ย ก็ต้อง มาดูตลอดทั้งคืนนะครับเพราะว่า บางทีไฟก็อาจจะดับเราก็มาจุดใหม่หรือไม่บางทีไฟก็จะติดเยอะเกิน แล้วก็เอา ฟางเปียกนะครับมาถมไว้ เขาจะได้ไม่ต้องติดลุกเป็นไฟนะครับ ให้เขาลุกเป็นควันนะ ว่าควันนะยังจะไล่ยุง ครับ เริ่มมืดแล้วยุงก็จะเริ่มมากัดวัวแล้วนะครับ ก็จุดควัน ไว้เลยนะครับเนี่ยควันก็จะติดไว้ จะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ควัน ครับผมนี่แหละประมาณนี้แหละครับนี่ควัน เขาก็จะติดอยู่ทั้งคืนของเขา นอนสบาย ยุงก็ไม่มากวน เป็นภูมิปัญญาโบราณนะครับผมวิธีไล่ ยุงให้วัว เราใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ รุ่นปู่ย่าตายาย ควันเริ่มติดแล้วครับ วัวกินอิ่มผมก็สบายใจแล้วครับผม ไปควัน ให้น้องวัวกินอิ่มนอนมีความสุขนะครับ ก็เหมือนกับเรานี่แหละ เห็นเขามีความสุขเขาสบาย เราก็สบายใจครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ